เมื่อห้าร้อยปีก่อนพระเยซูจะประสูติ พระเจ้าทรงแสดงหมายสำคัญผ่านผู้รับใช้พระเจ้าชื่ออิสยาห์ ให้กล่าวพยากรณ์ถึงกษัตริย์ผู้เสด็จมาว่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เราและการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่านและเขาจะขนานนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ และองค์สันติราช นี่นะหญิงคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและคนจะเรียกขนานนามของท่านว่า อิมมานูเอล นี่คือจุดเริ่มต้นที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะส่งพระผู้ช่วยให้รอดมา นานมาแล้วนับพันปีณหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อนาซาเรต มีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่ามารี เธอได้พบรักกับชายหนุ่มที่ชื่อว่าโยเซฟ เขาทั้งสองรักกันจนได้ตกลงที่จะแต่งงานกันจึงได้ทำพิธีมั่นหมายกันไว้ ความรักของคนทั้งสองหวานชื่นและบริสุทธิ์ถูกต้อง ไม่เคยประพฤติตัวเกินเลยต่อกันมากกว่าคนที่เป็นคู่มั่นพึงกระทำและแล้วเหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้นกับชีวิตของคนทั้งสอง วันหนึ่งขณะที่มารีกำลังพักผ่อนอยู่นั้น เธอได้ยินเสียงหนึ่งกล่าวกับเธอว่า
มารี มารี จงยินดีเถิด เธอผู้ซึ่งพระเจ้าโปรดปราน พระเจ้าสถิตอยู่กับเธอ
เอ๊ะ ท่านเป็นใคร ดิฉันไม่รู้จักท่านมาก่อน และท่านได้เข้ามาในบ้านของดิฉันได้อย่างไร
อย่าตกใจเลยมารี เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า ผู้ซึ่งใช้เรามาแจ้งแก่เธอว่า เธอเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปราน เธอจะตั้งครรภ์ และให้กำเนิดบุตรชาย จงตั้งชื่อเขาว่าเยซู
สาวพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้แต่งงานอย่างดิฉัน จะตั้งครรภ์และมีบุตรได้อย่างไรกัน
ได้สิ พระจิตของพระเจ้าจะเสด็จลงมา และพระอานุภาพของพระผู้สูงสุด จะสถิตอยู่กับเธอ ฉะนั้น บุตรที่เกิดมาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า
ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด
ครั้งนั้นยังมีโหราจารย์สามคนที่ศึกษาท้องฟ้าและดวงดาว พวกเขาได้สังเกตเห็นดาวดวงหนึ่งที่สุกสกาวกว่าดาวใดๆดาวแห่งราชันที่กำลังจะมาบังเกิดพวกเขาจึงออกเดินทางติดตามดาวดวงนั้นพร้อมเครื่องบรรณาการ
เราทั้งสามคือพวกโหรา เดินทางไกลนำเครื่องบรรณา ข้ามภูเขาห้วยน้ำลำธารติดตามดาราข้างหน้า โอ้ ดาวประหลาดดาวอัศจรรย์ นำเราไปถึงพระกุมารในโลกนี้มืดมัวชั่วช้าครั้นขอนำถึงสว่างสวรรค์
ดูนั่นดวงดาวที่นำทางพวกเรามาส่องแสงกล้าขึ้นแล้ว ดูสิที่ฟากนภาทางทิศอุดรนั่นดูเหมือนจะใกล้ถึงเวลาที่จอมกษัตริย์จะบังเกิดแล้วฉะนั้นแล้วพวกเราคงต้องเร่งเดินทางจะมามัวเสียเวลาอยู่ไม่ได้แล้ว ฝ่ายโยเซฟคู่หมั้นของมารีเมื่อรู้ว่ามารีตั้งครรภ์ก็ครุ่นคิดถึงเรื่องดังกล่าว จนกระทั่งเผลอหลับไป และทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาบอกโยเซฟในความฝันว่า
โยเซฟ โยเซฟ เจ้าทุกข์ใจในเรื่องที่มารีตั้งครรภ์กระนั้นหรือ ดูเถิด การที่มารีตั้งครรภ์นั้น พร้อมพระจิตของพระเจ้าบันดาลให้เป็นเช่นนั้น นี่แหละ บุตรที่เกิดมา ท่านจงตั้งชื่อว่า เยซู เพราะท่านผู้นั้นจะมาช่วยประชากรของท่าน ให้รอดพ้นจากบาป
โยเซฟตื่นขึ้นและทำตามที่ทูตสวรรค์สั่งไว้ โหราจารย์เข้าเฝ้ากษัตริย์เฮโรดทรงตรัสถามถึงดวงดาวแห่งพระราชา ยินดีจริงๆยินดีจริงๆที่พวกท่านโหราจารย์ทั้งสามเดินทางมาพบข้าถึงที่นี่พวกท่านเดินทางรอนแรมมาถึงที่นี่ด้วยเหตุใดหรือ ด้วยว่าที่พวกเราโหราจารย์ได้ศึกษาตำรามาแล้วนั้นมีคำพยากรณ์กล่าวถึงราชาที่จะมาประสูติยังดินแดนแถบนี้มิทราบว่าพระกุมารนั้นบังเกิดแล้วหรืออย่างไร ใช่แล้วพวกเรามีเครื่องบรรณาการมาถวายท่านทั้งทองคำกำมะยานและหมดโย ทั้งหมดนี้เพื่อพระกุมารที่เป็นของขวัญอันล้ำค่าแก่มนุษยชาตินะท่าน โอ้ไม่ใช่ที่นี่แล้วล่ะพวกท่านแต่ท่านแน่ใจแล้วนะว่าท่านไม่ได้เข้าใจผิดหรือท่านสังเกตดวงดาวบนฟากนภาผิดดวงแต่เอาเป็นว่าถ้าพวกท่านหาพระกุมารพบแล้วโปรดแจ้งข่าวแก่ข้าด้วยเพราะข้าจะเดินทางไปเฝ้าพระกุมารด้วยตัวของข้าเอง ข้าต้องจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ ครั้งนั้นพระจักรพรรดิออกัสตัสทรงออกพระราชกฤษฎีกาให้มีการสำรวจสำมะโนประชากรทั่วจักรวรรดิโรมัน การสำรวจสำมะโนประชากรครั้งแรกนี้มีขึ้นเมื่อคิรินิอัสเป็นผู้ว่าราชการแคว้นซีเรียดังนั้นทุกคนต่างไปลงทะเบียนในเมืองของตน ประกาศชาวนาซาเรตในนามกษัตริย์เฮโรดและซีซาร์ผู้เรืองอำนาจ พวกเจ้าทุกคนต้องรับบัญชาเข้าจดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดินกาลิลีและยูเดียในฐานะเมืองขึ้น ให้ทุกคนกลับไปสู่ดินแดนบรรพบุรุษพร้อมครอบครัว ดังนั้นโยเซฟจึงจำเป็นต้องกลับไปเมืองเบธเลแฮมแคว้นยูเดียเมืองที่กษัตริย์ดาวิดทรงประสูติเพราะโยเซฟเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด
มารี วันนี้เราคงต้องออกเดินทางแต่เช้าหน่อยนะ เพราะระยะทางก็ไกล แล้วเธอก็ใกล้ถึงกำหนดคลอดแล้ว
ก็ดีเหมือนกันนะโยเซฟ จะได้ไปถึงที่นั่นก่อนค่ำ เพราะถ้าช้าไป เราคงไม่มีที่พักเป็นแน่ เพราะคนคงจะไปที่นั่นเยอะเหมือนกัน
โยเซฟจึงพามารี ออกเดินทางไปที่เบธเลแฮมทันทีแต่เนื่องด้วยมารีครรภ์แก่จวนจะคลอดเต็มทีจึงทำให้โยเซฟต้องระมัดระวังในการเดินทางทำให้เกิดล่าช้ากว่าจะถึงเบธเลแฮมก็มืดเสียแล้ว โยเซฟได้พามารีไปยังที่พักแห่งหนึ่ง
โยเซฟ ฉันรู้สึกเจ็บท้องแล้ว ทำยังไงดี
งั้นเจ้าใจเย็นไว้ก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปถามเจ้าของโรงแรมว่ามีห้องว่างเหลือให้เราบ้างไหม โปรดเถิดโปรดเถิดโปรดเปิดประตูให้หน่อย โปรดเถิดโปรดเปิดประตูให้หน่อย
อืม ใครนะดึกป่านนี้ยังมาเคาะประตูอยู่ได้
ขอโทษนะครับพี่สาว พอมีห้องว่างเหลือให้เราสองคนบ้างไหมเพราะตอนนี้ภรรยาของข้าเธอเจ็บท้องใกล้จะคลอดอยู่แล้ว
เออขอโทษจริงๆนะ เจ้าทั้งสองมาช้าไปทุกห้องเต็มหมดแล้วน่ะวันนี้มีคนเยอะด้วยแต่เอ๊ะดูแล้วเนี่ยภรรยาของเจ้านี่จวนจะคลอดแล้วจริงๆด้วยนี่อากาศข้างนอกก็หนาวเหลือเกินอืมอ่ะข้าคิดออกแล้วเอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าเจ้าทั้งสอง ไม่รังเกียจที่จะพักในคอกสัตว์ของข้าแล้วก็ข้าก็ยินดีให้พักนะให้พักฟรีๆเลย
โอ้ขอบคุณท่านมากที่ไหนก็ได้เพียงให้มีที่พักสำหรับภรรยาของข้าก็พอแล้ว
เจ้าของโรงแรมจึงได้พาโยเซฟและมารีไปยังคอกสัตว์ของเขาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมมากนัก
อ่าที่นี่แหละ เป็นยังไงพวกเจ้าทั้งสองพอจะอยู่ได้นะ
ขอบคุณท่านอีกครั้ง ที่นี่ก็อุ่นดีเหมือนกัน แถมยังมีบรรดาสัตว์เลี้ยงของท่านอีกตั้งมากมายพอช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับภรรยาของข้ามากขึ้นอีกด้วย
ขณะนั้นในทุ่งกว้างอันหนาวเหน็บมีคนเลี้ยงแกะกลุ่มหนึ่งกำลังผิงไฟและนั่งเฝ้าแกะของพวกเขาอยู่
พวกเจ้าว่าไหมคืนนี้มันช่างเหน็บหนาวจริงๆหนาวกว่าทุกคืนที่ผ่านมาเลยนะนี่
ใช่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 ฟ้าโปร่งเห็นดาวชัดเจนเลยทีเดียวแต่เอ ดาวดวงนี้มันสว่างกว่าดาวทุกดวงเลยนะ
ข้าว่าพวกเจ้าหยุดพูดแล้วช่วยกันหาฟืนมาอีกดีไหมไฟมันจะดับอยู่แล้วนี่เดี๋ยวก็หนาวตายกันพอดีหรอก
ขณะที่พวกเขาได้พูดคุยกันอยู่นั้นในทันใดนั่นเองทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา
อย่ากลัวไปเลย เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า เรานำข่าวดีมาบอกแก่พวกเจ้า คืนนี้ที่เบธเลเฮม ได้มีพระผู้ช่วยให้รอดประสูติมา เพื่อพวกเจ้าแล้ว จงไปร่วมต้อนรับพระองค์เถิด
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะท่านว่าอยู่ที่ตรงไหน
พวกเจ้าจงมองไปที่ท้องนภา ดวงดาราที่สุกสกาว จะนำทางพวกเจ้าไป ณ ที่นั่น พวกเจ้าจะได้พบพระกุมารซึ่งมีผ้าพันกาย บรรทมอยู่ในรางหญ้า
และเวลาที่มารีคลอดบุตรก็มาถึงเธอคลอดบุตรชายเธอใช้ผ้าพันกายกุมารนั้นอย่างทนุถนอมวางกุมารนั้นไว้ในรางหญ้าและเธอก็ตั้งชื่อให้ว่าเยซูตามที่ทูตสวรรค์ได้บอกกับเธอไว้
โยเซฟ ท่านดูนี่สิ ช่างน่ารักจริงๆ พระองค์จะเสด็จมาเยี่ยมประชากรของพระองค์ โดยทรงให้เกียรติครอบครัวของเรา เป็นผู้ต้อนรับของพระองค์
นั่นสิมารี เราต้องขอบพระคุณพระองค์จริงๆ
บรรดาคนเลี้ยงแกะได้มาถึงและได้พบตามที่ทูตสวรรค์ได้กล่าวไว้ทุกประการ
โอ้ เป็นบุญของพวกเราจริงๆ ขอขอบพระคุณพระเจ้าผู้สูงสุดที่เมตตาต่อพวกข้าพระองค์ที่ต่ำต้อย
พวกโหราจารย์ได้เดินทางไปตามดวงดาวไปจนถึงที่พระกุมารประสูติก็มีความยินดียิ่งนักและถวายนมัสการพร้อมเครื่องบรรณาการแก่พระกุมารนั้นอันได้แก่ทองคำกำมะยานและหมุดหยอกและไม่ได้กลับไปแจ้งข่าวแก่กษัตริย์เฮโรดเพราะพวกเขาได้รับการเตือนจากทูตสวรรค์ว่ากษัตริย์เฮโรดจะแสวงหาพระกุมารเพื่อประหารชีวิต
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? What the gladsome tidings be, which inspire your happy song? In excelsis Deo.
King. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And a Happy New Year. And a Happy New Year. And a Happy New Year.